ครั้งที่ 187
ข้อความในอรรถกถามีว่าที่เรียกว่าธงนั้นก็เป็นการสรรเสริญยกย่องโลกุตรธรรมไว้สูงสุดนั่นเอง สุภาษิตที่แสดงโลกุตรธรรมเก้าได้ชื่อว่าเป็นธงของฤาษีเหล่านั้น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ามีสุภาษิตเป็นธง ฤาษีทั้งหลายได้แก่พระอริยะทั้งหลาย มีพระผู้มีพระภาคเป็นต้น จริงอยู่ธรรมะชื่อว่าเป็นธงของฤาษีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นโลกุตรธรรมตามที่กล่าวแล้ว จึงชื่อว่าเป็นธงของฤาษีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเห็นพยัญชนะข้อความนี้ ในพระสูตรอื่นๆ ก็จะเข้าใจได้ว่าธงของฤาษีนั้น ไม่ใช่ธงจริงๆอย่างที่เราเข้าใจ แต่ธรรมะคือธง และธรรมะที่สูงที่สุดคือโลกุตรธรรมเก้า เป็นธงของฤาษีทั้งหลาย ธรรมะเป็นธงไม่ใช่ธงที่ถือกัน แต่เมื่อพวกฤาษีเป็นพวกที่แสวงหาธรรมะ ธรรมะที่เป็นธงก็คือโลกุตรธรรมเก้า ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ในชาดกบ้าง ข้อความอื่นๆบ้าง ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าการที่ท่านจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ต้องอาศัยคุณธรรม เจริญกุศลขัดเกลากิเลสทุกทาง แม้แต่เรื่องของทานก็ต้องเป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส แม้แต่เรื่องของการฟังธรรมะ ข้อความในพระธรรมทั้งหมดจะไม่ส่งเสริมให้เกิดอกุศลจิต หรือว่าสะสมเพิ่มพูนอกุศลจิต แม้แต่ในขั้นแรก คือเรื่องการคบบัณฑิต หรือว่าการคบกับสัตบุรุษ ซึ่งในพระไตรปิฎกได้ทรงแสดงไว้ว่าเป็นมงคล ซึ่งจะนำท่านไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ ถ้าท่านไม่ทราบว่าสิ่งใดจะนำความเจริญมาให้ท่าน การคบการเสพกับอสัตบุรุษกับคนพาลนั้น จะมีโทษสักแค่ไหน ท่านจะไม่สามารถ บรรลุถึงมงคลประการสุดท้าย คือการเป็นพระอรหันต์ได้เลย เพราะเหตุว่าถ้าท่านคบกับสัตบุรุษ ท่านคบกับบัณฑิต ท่านมีโอกาสได้ฟังสัจธรรม ท่านมีโอกาสได้ประพฤติธรรมะถูกต้อง จนกระทั่งในที่สุดสามารถที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ถ้าตรงกันข้าม ถ้าคบกับคนพาลหรืออสัตบุรุษ ก็ย่อมจะไม่เกื้อกูลให้ท่านรู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ไม่สามารถที่จะให้ท่านเป็นพระอริยะเจ้าได้ ในคราวก่อนได้กล่าวถึงข้อความในมหานารทกัสสปะชาดก ซึ่งพระนางรุจาราชธิดาของพระเจ้าอังคติราชได้กราบทูลพระเจ้าอังคติราช ซึ่งชื่นชมกับ ถ้อยคำผิดที่คุณาชีวกะกัสสปะโคตกล่าวว่าบาปไม่มีผลบุญไม่มี พระนางรุจาราชธิดากราบทูลว่าข้าแต่พระราชบิดา บุคคลคบคนเช่นใดเช่นใด เป็นบุรุษผู้มีศีลหรืออสัตบุรุษผู้ไม่มีศีล เขาย่อมตกอยู่ในอำนาจของผู้นั้น บุคคลกระทำคนเช่นใดให้เป็นมิตรและเข้าไปคบหาคนเช่นใด แม้เขาก็ย่อมเป็นเช่นคนนั้น ผู้เสพย่อมติดนิสัยผู้ที่ตนเสพ ผู้ติดต่อย่อมติดนิสัยผู้ที่ตนติดต่อเหมือนลูกศรอาบยาพิษย่อมเปื้อนแล่งฉะนั้น นักปราชญ์ไม่ควรเป็นผู้มีคนลามกเป็นสหายเพราะกลัวจะแปดเปื้อน การเสพคนพาลย่อมเป็นเหมือนบุคคลเอาใบไม้ห่อปลาเน่า แม้ใบไม้ก็มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปฉะนั้น ส่วนการคบหาสมาคมกับนักปราชญ์ย่อมเป็นเหมือนบุคคลเอาใบไม้ห่อของหอม แม้ใบไม้ก็มีกลิ่นหอมฟุ้งไปฉะนั้น เพราะฉะนั้นบัณฑิตรู้ความเป็นบัณฑิตของตนดังใบไม้สำหรับห่อจึงไม่คบหาสมาคมอสัตบุรุษคบหาสมาคมสัตบุรุษอสัตบุรุษย่อมนำไปสู่นรกสัตบุรุษย่อมให้ถึงสุคติ นี่เป็นมงคลข้อที่หนึ่ง ซึ่งในวันนี้ก็จะขอกล่าวถึง มงคลสูตร ทุกท่านก็คงจะได้ฟัง มงคลข้อที่หนึ่งเรื่อง การไม่คบคนพาล และท่านก็ได้ยินได้ฟังเสมอ เรื่องของ มงคล38แต่ว่า คงจะมีน้อยท่าน ที่จะได้สอบทานกับพระไตรปิฎกและอรรถกถา ทำให้ความเข้าใจเรื่องของมงคล38นั้นยังไม่ตรงกับอรรถกถา ซึ่งจะขอกล่าวถึงในที่นี้นะคะ ในขุททกนิกายสุตตนิบาตจุลวรรคที่2มงคลสูตรที่4มีข้อความว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลเทวดาท่านหนึ่ง เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วมีรัศมีอันงดงามยิ่งทำพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมากผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดมงคลทั้งหลายขอพระองค์ได้โปรดตรัสอุดมมงคล ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของมงคล ตามพระไตรปิฎก ถ้านับแล้วจะเป็น37ประการ แต่ว่าใครที่จะให้ท่านผู้ฟังได้สอบทานกับอรรถกถาเพื่อจะได้ ไม่เข้าใจการแยกมงคล38ให้คลาดเคลื่อนไป ข้อความในพระไตรปิฎกพระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่าการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิตการบูชาบุคคลที่ควรบูชานี้เป็นอุดมมงคล การอยู่ในประเทศอันสมควรความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในการก่อน การตั้งตนไว้ชอบนี้เป็นอุดมมงคล พาหุสัจจะ ศิลปะวินัยที่ศึกษาดีแล้ววาจาสุภาษิตนี้เป็นอุดมมงคล การบำรุงมารดาบิดาการสงเคราะห์บุตรภรรยาการงานอันไม่อากูล นี้เป็นอุดมมงคล ทาน การประพฤติธรรมการสงเคราะห์ญาติกรรมอันไม่มีโทษนี้เป็นอุดมมงคล การงดเว้นจากบาปความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาความไม่ประมาทในธรรมะทั้งหลายนี้เป็นอุดมมงคล ความเคารพความประพฤติถ่อมตนความสันโดษความกตัญญูการฟังธรรมะโดยการนี้เป็นอุดมมงคล ความอดทนความเป็นผู้ว่าง่าย การได้เห็นสมณะทั้งหลายการสนทนาธรรมโดยการนี้เป็นอุดมมงคล ความเพียรพรหมจรรย์การเห็นอริยสัจการกระทำนิพพานให้แจ้งนี้เป็นอุดมมงคล จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ไม่โศกเศร้า ปราศจากธุลีเป็นจิตเกษมนี้เป็นอุดมมงคล ซึ่งจะขอ นับให้ท่านผู้ฟังได้เห็นชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ตามพระไตรปิฎก มีอะไรบ้าง 1. การไม่คบคนพาล 2. การคบบัณฑิต 3. การบูชาบุคคลที่ควรบูชา 4. การอยู่ในประเทศอันสมควร 5. ความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อน 6. การตั้งตนไว้ชอบ 7. พาหุสัจจะ 8. ศิลปะ 9. วินัยที่ศึกษาดีแล้ว 10. วาจาสุภาษิต 11. การบำรุงมารดาบิดา 12. การสงเคราะห์บุตรภรรยา 13. การงานอันไม่อากูล 14. ทาน 15. การประพฤติธรรม 16. การสงเคราะห์ญาติ 17. กรรมอันไม่มีโทษ 18. การงดเว้นจากบาป 19. ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมา 20. ความไม่ประมาทในธรรมะทั้งหลาย 21. ความเคารพ 22. ความประพฤติถ่อมตน 23. ความสันโดษ 24. ความกตัญญู 25. การฟังธรรมะโดยกาล 26. ความอดทน 27. ความเป็นผู้ว่าง่าย 28. การได้เห็นสมณะทั้งหลาย 29. การสนทนาธรรมโดยกาล 30. ความเพียร 31. พรหมจรรย์ 32. การเห็นอริยสัจ 33. การกระทำนิพพานให้แจ้ง 34. จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว 35. ไม่โศกเศร้า 36. ปราศจากธุลี 37. เป็นจิตเกษม ส่วนคาถาสุดท้าย เป็นคาถาสรรเสริญมงคลตอนท้ายของมงคลสูตรมีข้อความว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้วเป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน นี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น บางท่านเข้าใจว่าคาถาสรรเสริญมงคลตอนท้ายเป็นมงคลหนึ่งจึงรวมเป็น38แต่ไม่ถูก เพราะฉะนั้นถ้าท่านศึกษา เรื่องมงคลสูตรจากหลายหลายแห่ง แม้ในฉบับของต่างประเทศก็จะพบว่าการแยกมงคล38ไม่ตรงกันกับอรรถกถา อย่างฉบับภาษาอังกฤษของประเทศลังกา แยก คาถาที่6การงดเว้นจากบาป ซึ่งรวมเป็นหนึ่ง แยกเป็นการงดจากบาปหนึ่งการเว้นจากบาปหนึ่ง สำหรับประเทศไทยส่วนมากที่ได้ยินได้ฟัง จะแยกข้อ การสงเคราะห์บุตรหนึ่งภรรยาหนึ่งซึ่งเป็นคาถาที่สี่แต่ไม่ตรงกับอรรถกถา ในปรมัตถโชติกา ซึ่งเป็นอรรถกถามงคลสูตรมีคำอธิบายว่า พระผู้มีพระภาคตรัสมงคล38ประการด้วยคาถา10คาถา มีอเสวนาจะพาลานังเป็นต้น ข้อความในปรมัตถโชติกาอธิบายว่าคาถา10คาถาได้มงคล38ประการดังนี้คือ คาถาที่หนึ่งมี3มงคล คือ การไม่คบคนพาลหนึ่งการคบบัณฑิตหนึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง คาถาที่สองมี3มงคล คือการอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่งความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในการก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง คาถาที่สามมีสี่มงคลคือพาหุสัจจะหนึ่งศิลปะหนึ่งวินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่งวาจาสุภาษิตหนึ่ง คาถาที่สี่มีสี่มงคลคือ มาตุปัฏฐานะ การบำรุงมารดาหนึ่ง ปิตุปัฏฐานะการบำรุงบิดาหนึ่ง ปุตตะทารัสสะสังคหะ การสงเคราะห์บุตรพัญญาหนึ่งอนากูลากัมมันตาการงานอันไม่อากูลหนึ่ง ในปรมัตถโชติกาไม่ได้แยกอย่างฉบับภาษาอังกฤษ คือไม่ได้แยกเรื่องการงดการเว้น ในปรมัตถโชติกาอรรถกถา แยกคาถาที่สี่ ว่าคาถาที่สี่นั้นมีสี่มงคลคือมาตุปัฏฐานะการบำรุงมารดาหนึ่งปิตุปัฏฐานะการบำรุงบิดาหนึ่งปุตตะทารัสสะสังคหะการสงเคราะห์บุตรพัญญาหนึ่งอนากูลากัมมันตาการงานอันไม่อากูลหนึ่ง ซึ่งส่วนมากที่แยกกันนั้นจะแยกการสงเคราะห์บุตรหนึ่งการสงเคราะห์พัญญาหนึ่ง แต่ถ้าแยกอย่างนี้จะไม่ตรงกับปรมัตถโชติกาอรรถกถาของมงคลสูตร ซึ่งข้อความในปรมัตถโชติกามีคำอธิบายกำกับยืนยันเรื่องการแยกการบำรุงมารดาบิดาไว้ ข้อความในปรมัตถโชติกามีว่าการบำรุงมารดาหนึ่งการบำรุงบิดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรพัญญาหนึ่งการงานอันไม่อากูลหนึ่ง คาถาที่สี่นี้มีสี่มงคลอย่างนี้ ถ้าแยกบุตรพัญญาเป็นบุตรหนึ่งพัญญาหนึ่งคาถานี้จะมีห้ามงคล และก็ถ้ารวมการบำรุงมารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง คาถานี้จะมีเพียงสามมงคล แต่ว่าคาถาที่สี่นี้แสดงจำนวนของมงคลว่า คาถาที่สี่มีสี่มงคล คือการบำรุงมารดาหนึ่งการบำรุงบิดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่ง การงานอันไม่อากูลหนึ่ง สำหรับคาถาที่ห้า มีสี่มงคลก็เหมือนกันคือทานหนึ่งการประพฤติธรรมหนึ่งการสงเคราะห์ญาติหนึ่งกรรมอันไม่มีโทษหนึ่ง คาถาที่หกมีสามมงคล เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นฉบับภาษาอื่น ภาษาต่างประเทศ ที่แยกการเว้นจากบาปหนึ่งการ งดจากบาปหนึ่งแต่ว่าจะไม่ตรงกับปรมัตถโชติกาซึ่งข้อความในปรมัตถโชติกามีว่าคาถาที่หกมีสามมงคลคือการงดเว้นจากบาปหนึ่งความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมะทั้งหลายหนึ่ง คาถาที่เจ็ดมีห้ามงคล คือความเคารพหนึ่งความประพฤติถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่งความกตัญญูหนึ่งการฟังธรรมโดยการหนึ่ง คาถาที่แปดมีสี่มงคลคือความอดทนหนึ่งความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่งการได้เห็นสมณะทั้งหลายหนึ่งการสนทนาธรรมโดยการหนึ่ง คาถาที่เก้ามีสี่มงคลคือความเพียรหนึ่งพรหมจรรย์หนึ่งการเห็นอริยสัจหนึ่งการกระทำนิพพานให้แจ้งหนึ่ง คาถาที่10มีสี่มงคลคือจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมหนึ่งไม่เศร้าโศกหนึ่งปราศจากธุลีหนึ่งเป็นจิตเกษมหนึ่ง และข้อความตอนท้ายมีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสมงคล38ประการด้วยคาถา10คาถา มีอเสวนาจะพาลานังเป็นต้น บัดนี้เมื่อจะยกย่องมงคลเหล่านั้นที่พระองค์ตรัสแล้วจึงได้ตรัสคาถาสุดท้ายว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้วเป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่าย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานนี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ฟัง จะพิจารณาธรรมะจะสอบทานกับอรรถกถา จะแก้ไขหรือไม่แก้ไขสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังหรือความเข้าใจที่ท่านเคยเข้าใจ แต่ว่าจะเห็นความละเอียดของพระธรรมวินัยว่าท่านควรจะสอบทาน ตรวจสอบพระธรรมวินัยทั้งพระไตรปิฎกและอรรถกถา แม้แต่ในเรื่องที่บางท่านอาจจะคิดว่าเล็กน้อยเช่นมงคลสูตร สำหรับเรื่องของการไม่เสพคนพาลและก็การคบบัณฑิต เป็นเรื่องที่จะนำประโยชน์มาให้มากมายเหลือเกิน ในมังคลัตทีปนีก็ได้ อธิบายเรื่องของมงคล38ไว้ ขอกล่าวถึง มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสคติการสูตร เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟัง ได้เห็นว่าแม้พระผู้มีพระภาคเอง ก็ต้องอาศัยการไม่คบคนพาลและการเสพบัณฑิตตั้งแต่พระชาติที่เป็นพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตัวท่านเองก็จะได้ประโยชน์จากธรรมวินัยที่ได้ทรงแสดงไว้ด้วย แม้แต่ในเรื่องของการ ไม่เสพคนพาลและการคบบัณฑิต ข้อความในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสคติการสูตรมีว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จแวะออกจากทาง แล้วได้ทรงแย้มพระสวนในประเทศแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดว่า เหตุอะไรหนอปัจจัยอะไรที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสวน พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสวนโดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มี ดังนี้ ท่านพระอานนท์จึงทำผ้าอุตราสงเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุอะไรหนอ ปัจจัยอะไรที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสวน พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสวนโดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่ประเทศนี้ได้มีนิคมชื่อเวภลิคะ เป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญมีคนมากมีมนุษย์หนาแน่น พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเวภลิคะนิคมอยู่ ดูกระอานนท์ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ ถ้าท่านผู้ฟังไปที่ประเทศอินเดีย ท่านก็จะได้พบสถานที่หลายแห่ง และณสถานที่แห่งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากทาง ครั้งที่เสด็จจาริกไปในโกศลชนบท ก็ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าครั้งนั้นณที่นั้นเป็นอารามของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้ปูผ้าสังฆาติสี่ชั้น ถวายและกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเถิด เมื่อเป็นเช่นนี้ ภูมิประเทศนี้จักได้เป็นส่วนที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ทรงบริโภค พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูถวายแล้ว จึงตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูกระอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ในประเทศนี้มีนิคมชื่อเวภลิคะ เป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญ มีคนมาก มีมนุษย์หนาแน่น ดูกระอานนท์ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเวภลิคะนิคมอยู่ ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ และในเวภลิคะนิคม มีช่างหม้อชื่อคติการะ เป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอุปถากผู้เลิศ มีมานพชื่อโชติปาละ เป็นสหายของช่างหม้อชื่อคติการะ เป็นสหายที่รัก ครั้งนั้นคติการะช่างหม้อเรียกโชติปาละมานพมาว่า มาเถิดเพื่อนโชติปาละ เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า